วันนี้จะมาเล่าเรื่องตะลุงขี้โม้ให้ฟังนะครับ ก็คือมันมีเด็ก หนุ่มกรุงเทพนะมาจากมาจากต่างจังหวัดนะ ก็ขี่รถเก๋งใหม่ป้ายแดงมาเลยล้างมาเงาแวบเลยนะครับก็พอดีเขาซื้อชุด เบ็ดตกปลามาใหม่นะครับเขาก็มาขี่มาเลาะมาตามคลองมาอะไรเงี้ยครับเสร็จแล้วก็มาเจอตะลุงคนนึงตะลุงคนนึงก็กำลังปักเบ็ดเลยเกี่ยวเบ็ดปักเบ็ดอยู่ ริมคลองนะฮะ ก็เลยจอดรถแล้วก็ตะโกนถามลุงลุง ลุง ตาย ปักเบ็ดอย่างเงี้ยมาอะไรมันจะได้กินนี่มันต้องเบ็ดแบบผมนี่ คันละเป็นหมื่น ไอ้ปักอย่างเงี้ยไม่ได้กินหรอกลุงนี่ แต่ลุงก็เงยหน้าขึ้นมา เอ้าว่าไงไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มนึกขึ้นได้เห็นหน้าคุ้นๆเฮ้ย ลุง นี่มันใช่ตะลุงขี้โม้ป่ะเนี่ยเพื่อนผมมันบอกว่า มันจะมีตะลุงขี้โม้อยู่คนนึงอ่ะชอบมาปักเบ็ดอยู่แถวริมคลองเนี่ยใช่ไหมเนี่ยลุงใช่ตะลุงขี้โม้ไหมเนี่ย ไอ้ตะลุงกำลังปักเบ็ดอยู่ก็ เอ้ ไอ้หาดไม่ใช่หรอกไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มบอกใช่ลุงลุงลองโม้ให้ผมฟังสักเรื่องนึงดิเอาที่แบบว่า โม้ให้ผมเชื่อเอ้าจะได้รู้ว่าโม้จริงหรือเปล่า ไอ้ตะลุงก็บอกว่าโอ้ยกูไม่มีเวลามงมาโม้อะไรมึงแล้ว น้ำลงมาที่ฝายเนี่ยปลาชะโดปลากระสูบอะมาออกกินปลาสร้อยกันเต็มเลยเดี๋ยวกูจะรีบไปแล้วเบ็ดไม่พอเดี๋ยวกูจะรีบไปเดี๋ยวไม่ทันไอ้พวกตกปลาไปกูไปแล้ว ไอ้หนุ่มก็ไปเลย ลุงลุงบอกว่าปลาชะโดปลากระสูบมาเบ็ดคันละเป็นหมื่นเฮ้ยมันต้องได้สิวะแต่ลุงปักเบ็ดยังได้กินอ่ะไอ้หนุ่มนี่ไปเลยลุยไปที่ฝายเลย ป่าไม้ก็ลกทึมทำ รถเก๋งก็ขูดไปอดเอ็ดอดเอ็ดพอไปถึง น้ำแห้งปลาสักตัวก็ไม่มี ควยลั่นอ่างเลยไอ้ลุงไอ้ชิบหายไอ้ขี้โม้ มึงหลอกกูได้ไอ้ลุงไอ้ขี้โม้ <laughs> นั่นแหละ อย่าไปลองของ นะ โอ้ไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยววันหน้าค่อยมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้รีบออกไปธุระก่อน อะไรนะ โอ้ย <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเล่าวันหน้าวันนี้ไม่มีเวลาแล้วไม่มัวมาโม้ให้ฟังได้แล้วไปเดี๋ยวไปธุระก่อนครับ